ของน้องๆผมจะติดเรื่องของสล็อตของกระหล่ำที่รู้สึกว่าจะไม่สบายใจด้วยโดยการที่เราไม่เราต้องเรียกว่ายังไงเดี๋ยวอืมเหมือนมันเคยบาดหมางกันอะที่พี่โนเนียนนึกภาพออกใช่ไหมสำหรับน้องๆนะ
ครับผม
อ่า แล้วด้วยตัวของผมเองครับ ผมยืนอยู่จุดนี้ผม ผมก็ต้องพูดกับพี่โนเนียนตรงว่า ผมก็ต้องขอเลือกทางน้องๆผมเหมือนกัน ผมเลยอาจจะขอยกเว้นสล็อตของกระหล่ำไปก่อน
โดนแน่
พี่โนเนีย
เอาเอาขึ้นยากจังวะ
ตกน้ำปะล่ะ
อะไรพี่เลยผมกำลังกินไก่อยู่
เฮ้ยรถกระดกเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันรถไฟแดงกันอ่ะ
กระหล่ำครับพี่โนเนียอยู่ไหมครับ
พี่เนียไม่อยู่ครับพี่เหลือ
อยู่เหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรให้ก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อยู่ใส่ไว้ในรถสองอันนะใส่ได้ดิอ๋อ
ฮัลโหลพี่เนีย
ราดน้ำมันเลยราดน้ำมันเลย
พี่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลาดจริง
คือรถเร็วบี
เฮ้ยพี่ศักดิ์ออกเวร
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
อ๋อไม่ได้ออกอ๋อสั่งมีเงินให้กู้ป่ะ
ไม่มีพี่
ไม่ได้กู้
ไม่รู้พี่
เนี่ยถามพี่เผาดิพี่พี่เผาพี่ศักดิ์พักร้อนเหรอ
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
ไม่ได้พัก
พี่ศักดิ์ไม่มีพักร้อน
ไม่มี
ใช่เหรอ
อยู่ในเวรตลอด
ใช่ใช่
ได้เงิน
จะป่วยตายอะไรก็ห้ามไป
เมื่อกี้ยังไปไล่กูอยู่เลยเขาบอกว่าใส่หมวกก็โดนปรับ
บ้า
ไม่โดนไอ้ศักดิ์กูใส่มาทั้งชีวิตหมวก
ผ้าปิดปากผ้าปิดปากก็โดนเขาเลยบอกว่าอย่างงั้นตัวชิโร่ก็ยับเลยดิบินยาวเลยมั้งนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวพี่เนียใกล้น่าจะมาละ
ครับฮัลโหลครับโอเคครับสักครู่นะได้ครับได้ครับครับกูลืมกูสั่งของไว้เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว รออยู่นี่แล้วได้จะไปไหนนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
พี่เผาติดใจท่านี้เหรอ
ได้นะว่าไง
ออกไปพี่แหลมมา
ที่ตั้งไว้ตรงนำแพด
พี่เนียมาพี่แหลมไป
งอนไม่งอนจะงอนเหรอ
เปล่า
เออไม่งอน
รีบออก เจ ดี บี นะพี่
เห็นแล้วสีชมพูบานเย็นแก่มาก
รวยจัด
โอ้โห
หนูรวยจัด
ยืมพี่หมองมาล้านห้าเมื่อกี้ว่าไงอะ
เชี่ยหม่องคนรวยเอ้าพี่คิดว่าเองขายดังโง่จนรวย
ไม่มีนะพี่เล็บยืมพี่หมองมาล้านห้า
คิดว่าเองขายดังเหนือแล้วเงินอันนั้นล่ะ
เดี๋ยวพี่แหลมพี่แหลมไปรับของก่อนพี่
บอกบอกบอกให้แล้วพี่เล็บ
พาพี่เปลี่ยนชุด
เขาบอกว่าหลังอาชามั้ง
อะไรนะพี่
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เบิกรถไปเอง
ทำไมหลังกาชา
ไม่รู้ถามพี่ปีเตอร์ดิ
เคเค
เบอร์สามหมื่นเนี่ย
ไหนแค่บัญชีไปดูสิอย่าขี้โกงนะ
อ๋อจริงมาดูเลยก็ได้สามหมื่นเจ็ด
สลับกัน
พี่เนี่ยไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ได้
เวลาไม่เหมาะเจาะกันเลยเรา
จริง
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ขับออกไปพี่เนียขับเข้ามา
เห็นแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าแป๊บ
พี่เข้ามาพี่เนียเข้าขับออกไปเปลี่ยนชุดพอดี
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ไม่รักแหละไม่น่ารักละ
อยากเล่นอุโน่เหนือ
เอออยากเล่นเล่นปะล่ะพี่เลียมาเนี่ยมีใครเล่นบ้างอะ
บอกพี่
ถ้าใคร
เหรอ ดิ้งกูเนี่ย
เราจะคุยว่าอะไร
ก็ก็ต้องบอกแหละว่า อืม คิดแบบยังไงดีว่า ลงเสียงโหวตมาแล้วว่า เอ่อ ต้องขอถอนสล็อตกระหล่ำออก
เพราะว่าอะไร
เอ่อน้องๆและน้องๆในแก๊งหลายคนไม่ค่อยสบายใจ
หรือว่าจะบอกเขาว่าแบบเขาต้องคุมที่นี่อะไรอย่างนี้แบบ
ไม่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 เรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่หน้าที่เราวางแผนกับเขาเราต้องบอกว่า
ลุยโดนแน่มึง
เฮียกูโดนเปิดชัวร์เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ถ้าอื่นมาเหอะอย่าให้กูกูไปละ
กูก็เยอะแล้วไอ้เหี้ยส่วนตัวเต็มเลย
เหนื่อย
ใช่หรอโดนส่วนตัวยับเลยเหรอ
แดมโดนบ้างแล้วกัน
ผมไม่ค่อยโดนหรอกผมเกาะผมแข็ง
โดนส่วนตัว
ก็ไม่รู้สึกไม่ใช่หรอ
เฉยๆลำกูมาเลย
โดนไปก็ไม่รู้สึกไม่หรอ
รู้สึกเหมือนกันแหละมันก็มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่ายังไงก็ต้องคุยว่ะเรื่องนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มันมันไม่ได้อ่ะมันเป็นความสบายใจของทางน้องๆเราด้วยอ่ะเหมือนที่เราเคาะๆกันมาเนาะเนาะไอ้คนขับ
ใช่
ใช่จ้ะ
เออมึงอยู่ข้างกูหน่อยดิมาแล้ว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 ก่อนเลยคือเรื่องที่ผมคุยไว้เมื่อวานนะครับกับทางรายชื่อที่ผมเสนอกับพี่นุ่นเนี่ยไปเนาะ
ครับผม
อ่าทีนี้ผมไปคุยกับพวกน้องๆมาครับมันมีเรื่องของการโหวตด้วยเนาะสำหรับคนที่จะมาอยู่ด้วยกันพี่นุ่นเนี่ยน่าจะทราบดีของเรื่องความสบายใจเนาะที่เราจะไปอยู่ด้วยกันไม่มีเรื่องบาดหมาง
แหละมึงโดนแหละ
เคาะโหวตมามันจะเป็นเรื่องของน้องๆผมจะติดเรื่องของสล็อตของกระหล่ำที่รู้สึกว่าจะไม่สบายใจด้วยโดยการที่เราไม่เราต้องเรียกว่ายังไงเดี๋ยวอืมเหมือนมันเคยบาดหมางกันอะที่พี่นุ่นเรียนนึกภาพออกใช่ไหมสำหรับน้องๆนะ
ครับผม
อ่าแล้วด้วยตัวของผมเองครับผมยืนอยู่จุดนี้ผมผมก็ต้องพูดกับพี่นุ่นเรียนว่าผมก็ต้องขอเลือกทางน้องๆผมเหมือนกันผมเลยอาจจะขอยกเว้นสล็อตของกระหล่ำไปก่อน
โดนแน่
พี่นุ่นเนียเอเรียลแล้วก็มองเลเหมือนเดิมตามนี้เลยครับ
ครับผม
พี่พี่แจ้งกระหล่ำด้วยตรงนี้เลยเนาะพอดีพี่ที่พี่เรียกพี่นุ่นเนียมาคืออยากให้พี่นุ่นเนียรับทราบด้วยไม่ใช่เอาเราพักสล็อตไปแล้วแบบกลายเป็นว่าพี่นุ่นเนียไม่รับรู้เรื่องอะไรเลยประมาณนี้แหละครับพี่นุ่นเนีย
โดนลำแน่มึง
ครับผมรับทราบครับตรงนี้
ได้ครับ
ยังไงก็ขอโทษกระหล่ำด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ตอนแรกก็ผมผมก็มีคำตอบในใจแล้วครับแต่ผมยัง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 แบบว่ารอรอรอทุกคนแบบพูดพร้อมกันนะครับ
อ๋อได้ครับยังไงขอโทษด้วยขอโทษด้วยจริงๆ
ได้ครับพี่
กลัวว่าจะเสียความรู้สึกกัน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรชิวๆครับ
ได้ครับพี่นุ่นเนียกันเท่านี้ครับไม่รบกวนไปกว่านี้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาไปเร็ว
โดนแน่แหลมไปก่อนละ